เริ่มต้นราศีพฤษภใหม่ ดาวพฤหัสทับลักษณ์คนราศีพฤษภเนี่ยมาตั้งจะปีแล้วเป็นยังไง
ก็ต้องดีไหม ก็ต้องดี
มันติดอะไรอ่ะทำไมมันถึงไม่ค่อยดีกัน
ใครไม่ดี
อ้าว ก็
คนราศีพฤษภเนี่ยเหรอ
เห็นหลายคนบอกไม่ค่อยดีเลย ธรรมดามันพักไปตั้ง134วัน
ไม่คุณเอาราศีพฤษภมาบอกกับผมว่าใครไม่ดี
ก็มีคนเขาพูดผมก็ไม่รู้หรอก
เหรอ ที่ไม่ดีเพราะมฤตยูหรือเปล่า
มันก็ในโหราศาสตร์มันก็มีมฤตยูตัวหนึ่งกับมันพักอยู่
คือดาวดีไม่ดีไม่ได้หมายถึงว่า มันต้องดูที่อะไรตัวเรา ก็ต้องดูที่ดาวราศีเกิดแต่ละเดือน ว่าดีหรือไม่ดีความหมายอย่างนั้นถูกไหมฮะส่วนดาวพระประทับเนี่ย
ครับ
มันก็ได้เปรียบกับคนอื่นเขาหรือเปล่าล่ะมันก็ต้องได้เปรียบกับคนอื่นเขา
มันได้เปรียบกว่า
ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเวลาเข้ามาที่บ้านเนี่ยมันพกมาสองกระเป๋า
พกอะไรมา
พกคำว่าลาภกับอะไรกับมรณะนี่เห็นไหมครับ
มรณะ
เวลาพกมาสองกระเป๋าปุ๊บ มาที่บ้านราศีก็เทโครไปที่ในบ้านเลย
ครับ
เทคำว่ามรณะ กับลาภ กับลาภะ
อยู่ที่ว่าหยิบอะไรเอา
นะ ไอ้คำว่ามรณะนี่มันหมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องมีการเคลื่อนย้ายบ่อยๆหรือเปล่า
ต้องเดินทาง
ต้องมี
แต่ว่าถ้าเป็นเซลล์นี่ก็ดี
ก็เคลื่อนย้ายไง
อ๋อได้เคลื่อนย้าย
ได้เคลื่อนย้ายนะครับวันนี้ลาภที่จะได้จะต้องมาจากการเคลื่อนย้ายหรือเปล่า นี่เห็นไหมฮะ
เงินหมุนอย่างนี้
ลักษณะนี้นะครับนี่ แล้วก็ ไอ้คำว่าไม่ดีเนี่ยบางทีเนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยบางคนเนี่ย
เป็นไง
ไอ้คำว่าไม่ดีเนี่ยบางคนไปคิดแค่เรื่องเดียวแค่เรื่องเงินเรื่องคู่แหละ
โอ้
ใช่ไหม
มันอยู่ที่โฟกัสแต่ละคน
นะครับที่ว่าเรื่องอะไรก็ถามว่าเรื่องอะไรไงถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าที่เห็นมาเนี่ย ก็ มีอะไรอีกนะครับ ส่วนที่จะมีก็คือ นี่แหละครับ
เป็นยังไง
ไอตัวดาวเราเนี่ยอยู่เนี่ยมาเลย2 เดือนเนี่ย
ครับ
คุณจะไม่ได้ลาภเลยเหรอเป็นไปไม่ได้
มันต้องได้
ต้องได้
แต่ตอนนี้มันพักมา1 มีนาคมถึง13 เมษายน
ก็1 มีนาถึง13 เมษายนเนี่ย ช่วงที่ดาวพักเนี่ย มันก็เขาเรียกอะไรไปเก็บผลประโยชน์ ภายหลัง
อ๋อ
เขาเรียกว่าย้อนรอยไปเอาเรื่องผลประโยชน์ที่ค้างคา
คือต้องไปเอาเงินที่ค้างๆที่อื่นมาได้หนี้เก่าคืน
ถูกต้องนี่
หาเงินใหม่อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
แต่อันนี้ไปหาหนี้เก่า
นี่เก่า
ไปเก็บลูกค้าคนไปเก็บเงินลูกค้าเก่า
เก็บตก
เก็บตกอย่างเดียวอันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี
ถูกต้องต้องทำลักษณะอย่างนี้
ครับ
นะครับ ก็ยังได้ไหมก็ยังได้
ได้
นะครับ
เพราะเป็นอุดอ่ะ
เพราะตัวเองเนี่ยมีกำลัง นะครับมีกำลังแล้วก็มีอะไรเข้ามาเสริมด้วย
มีดาวพุธ
ดาวการเงิน
ดาวการเงินไปเสริม
เนี่ยนะฮะได้คู่สิทธิธาตุทำให้เจ้าตาเนี่ยมีพละกำลังมาก มีโดยเฉพาะวันที่ 29 มีนาคม
ครับ
มีดาวพระเสาร์จะได้ดาวศุภะได้ยกเข้าในเรือนลาภเนี่ยอยู่ร่วมกับพระราหูนี่ อสุรินต้องเสาลามีโชคใหญ่ในทัณฑศาสตร์ในปีนั้นนะฮะปีนั้นมีโชคใหญ่ในทัณฑศาสตร์ก็ได้ลาภก้อนใหญ่
เพราะว่าเข้าเรือนลาภด้วย
นะในเรือนลาภ
ถูกหวยไหม
ไอ้ถูกหวยหรือเปล่านั้นไม่ทราบนะครับอันนี้ไม่ทราบเพราะการถูกหวยนี่เมื่อการขายที่
ครับ
ยาก นะครับ อะไร
ขายที่ยาก
อ้าวคนขายที่นี่ คนที่ขายที่ได้นี่มันเหมือนกับ คนถูกหวยนะ
กว่าจะเจอนะกว่าจะแมทใช่ไหม
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับคู่ เห็นไหมครับดาวคู่เนี่ยไปเป็นดิ
ครับ
ก็ชีวิตดูแล้วก็จะมีเรื่องแค่นี้เรื่องเดียวแหละที่ว่าจะดู จุกจิกหน่อย นะครับ
คู่เป็นนิดเป็นยังไง
แม่คู่เป็นนิดก็คู่อยู่เรือนกันแล้วก็วุ่นวายสิ วุ่นวายกันญาติวุ่นวายกับเพื่อนอะไรแนวนี้นะครับแบบนี้
ตอนนี้คู่ไอ้คู่เนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภมันก็วุ่นวายเรื่องลาภ
ไอ้อยู่ในเรือนอยู่ในเรือนญาติ คู่ไปอยู่เรือนลาภอีก
อ๋อคู่ไปอยู่ในเรือนญาติ
เรือนญาติและเพื่อน
เป็นนิดด้วย
ญาติและเพื่อน
ญาติและเพื่อน
นะก็วุ่นวาย
ก็วุ่นวาย
ทีนี้วันที่เท่าไหร่ อ๋อนี่ยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึงเดือนหน้าเดือนหน้า
ยังไม่ถึง
เดือนหน้าดีแน่
ครับ อันนี้ก็ยังอยู่เดือนนี้ไปก่อนที่ไทยเดือนเมษานะ
เดือนเมษา
ไทยเดือนเมษาอยู่ยังไม่มีอะไรนะครับ
เรื่องการงานเป็นยังไง
ก็ให้รู้เลยว่าวันที่ 14 เมษายนเนี่ย
บ้านธงชัย
มีกรมการปกครองมีป้ายมาติดที่หน้าบ้านว่าธงชัย
ครับ
ธงชัยแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ธงชัยแปลว่าการแข่งขันการชิงดีชิงเด่น
แปลว่าปีแห่งการ
การแข่งขันนะความเป็นอิสระความเป็นไทย นะครับเป็นปีที่เจ้าชะตาเนี่ย จะเป็นปีที่การแข่งขันอะไรสักอย่าง
ถ้าเกิดจะคนเลื่อนตำแหน่งปีนี้ได้ไหม
ก็น่าจะได้นะ น่าจะได้ ไม่การเลื่อนตำแหน่งต้องถามว่าเดือนไหนด้วย
เดือนเมษาได้ไหม
แล้วถ้าเดือนเมษานี่ก็ ต้องได้สิต้อง
ได้เลยนะ ถ้าพฤษภาก็ไม่เกินกลางเดือน
ถูกต้อง
ครับ
เท่าไหร่วันที่
14 พฤษภา
14นะ14แล้วก็ผักตัวนี้ยกเข้านี่
ครับ
เพราะหลักตัวนี้ไม่คุ้มครองคุณแล้ว
ครับ
ไปอยู่เรือนการเงินคุณเป็นศูนย์ผ่านนำด้านลัคนา นะครับนี่ ลาภไปอยู่ข้างหน้า อันนี้อยู่นี่ดีกว่าไหม
ดีกว่าไหม
อยู่นี่ดีกว่า
ดีกว่านะฮะ
นี่เราพูดตรงๆนี่แนะนำให้อะไรให้ทำธุรกิจเถื่อน
ก็ราหู เทา
เทาๆนะครับที่ไม่มีใบเสร็จ นะที่ไม่มีใบเสร็จ
ธุรกิจบันเทิงได้ไหม
ก็ดีมากเลยที่บันเทิง
ขายเงาเนาะ
ขายเงา
ธุรกิจขายเงานี่ได้
ก็ประมาณนี้
นะท่านผู้ชมที่ฟังคำทำนายแนวทางการดำเนินชีวิตไปแล้วนะครับถ้าชื่นชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วเราจะมาหาคุณทุกๆครั้งที่เราบันทึกเทปครับ